ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Fahim PB ภูผานะครับ วันนี้เราจะมาเล่น 4v4 นะครับ เดี๋ยว โอเค คนเสบียงผมเชิญมาแล้ว เดี๋ยวผม นี่คนเสบียงผมได้สร้างรหัสใหม่แล้วนะครับ นี่ มีนกด้วย เดี๋ยวผมทำท่าหมาให้ดู หมา เดี๋ยวเชิญคนเสบียงก่อน มาครับ เข้า เดี๋ยวเราจะเจอคนเสบียงแล้ว ขอกดเลยนะครับ มา เข้ากันที่เรียบร้อยนะครับ ผมจะเลือกเป็นทางด้านของก๊อก 18 แล้วกัน มา ผมอยากแต่งตัวหน้าทางด้านนี้ ถ้าอยากแอดชื่อก็แอดมาได้ และเพื่อนผม และเพื่อนผม ก็ได้กอะไร โม่แล้ว นัมเบอร์วันคน คนที่บังแชทให้หน่อย มันอยู่ข้างนอก
First blood.
แตกเลย เราจะเลือกเป็นทางด้านของ SKS แล้วกัน แล้วผมขอแนะนำคนเสบียงใหม่ของผมก่อน เขาชื่ออามุมินนะครับ คนนี้ นี่หัวเราะด้วย เย็บใส่ที่ คนเสบียงคนนี้เขาจะเล่นเทพมากนะครับ เขาแมกนัม 2 เลย เดี๋ยวหนึ่ง เดี๋ยวหนึ่ง โอเค มา จูจีจูจีจูจา มา ผมอ้อมเขาดีกว่า ถึงไม่มีปืนชาร์จก็อยากอ้อม เมื่อกี้เห็นคนนี้
First blood.
เรื่องแตกแล้ว โอ้ จุบคนเสบียงก่อน คนที่มันจะออกไปทำไม มา อ้าวเพื่อน สวยเพื่อนสวย เพื่อนไม่ได้ล้าเพื่อนเทพ
ด้านนะครับ จะต่างๆนะครับ
เราจะเลือกเป็นทางด้านของลูกซอง ควง เอาเพื่อนคนนี้ทำอะไรเนี่ยลูกซองลูกซอง เพื่อนผมเลือกเป็นทางด้าน สัตว์
ไอ้ว่า
เออเอเค
ไอ้ว่าไม่ได้ไอ้ว่าไม่ได้ดันเราดิ ไอ้ว่าขึ้นมาไหม โล
มานะครับ
ไอ้ว่าขึ้นมาบอกดันเรา ถ้าเราเข้าไปได้ก็
อุ้ยเจ็บมากขอเรื่อง คุณหมอครับผมเจ็บ แตกหนึ่ง ซ้ำ ขออนุญาตซ้ำนะครับ
ทำไม
โอ้โหหัวแตกเลยเพื่อนผม เพื่อนผมจะโหดไป
Double kill.
ก็แตกไปดิครับ
มีช่อง
โชว์ ก็ number one อะครับ
จริงอยู่นี่
คุณอย่าลืมไป เข้าแคนไฟมูอะวีเออไฟภูผาด้วยนะครับ
ฟังไม่
มานะครับ อันนี้เกมที่3แล้วผมชนะอันนี้ก็ ชนะผมว่าผมต้องชนะแน่นอน
บอกว่าช่องใคร ช่องใคร
อุ้ย ยังก่อนยังก่อน เดี๋ยวเราโดดเข้าไปในไอ้วอของเพื่อนก่อนโอ้โหโอ้ เลือด
เบียงไว้นะครับ เฮ้ย เข้ามา
เดี๋ยวหนึ่งหนึ่งหนึ่ง คุณจะไปว่าหนึ่งก็หนึ่ง
เข้าไป
เอาเดี๋ยวก่อน
นั่นเลยเข้าไป
First blood.
เข้าไป
อุ้ย แตกอยู่แล้วไอ้ตัวนี้ จัดหล่อเท่เลย
Double kill.
สุดก็เท่เกิน
ตามมาขอเติมตามจุดไหมนี่
ไม่รู้ว่าเพื่อนจะชนะหรือเปล่า มันเพื่อนยืนนิ่ง
เขา เอาอันนี้
ตืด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 เอาแล้ววงมา เอาวงมา แล้วจังหวะนี้ ก็แตก แตก
สิบมันแตกวะเออเนาะ
เอ ไอตัวนี้ก็ เท่เกิน
ตัวหัวแตกแตก
ก็เขา number one อยู่แล้ว แต่ผมไม่ number one นะครับ นี่ผมจะมีทางเรื่องของ AN94 เท่ๆนะครับ อาฮี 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 เดี๋ยวแล้วทำไมเพื่อนสองคนไม่เล่นเดียบเออมีคนนึงเล่น อุ้ยเรื่องมันจะแตกก็สวย มาแอบก่อนพี่ก่อน
First blood.
ดูแล้วนะใคร ยืนอย่างนั้นก็แตกพอดีครับ อุ้ย อุ้ย
Double kill.
ลัง
มายิงมันจากไหนเนี่ย คนเสบียง อ๋อเห็นแล้วคนเสบียงยิงมันสวย
Kill.
เดี๋ยวคานลงไปเดี๋ยวคานลงไป โอเคมาลงมาลงมาแล้วคนเสบียงมาที่หน่อย คลิปนี้ก็ต้องจบลงไป
ฉันหัว
bye bye.